คติธรรม เทียนไขชีวิต บันทึกคติธรรมคำคม ชีวิตคนเราก็เหมือนกับเทียนไข ถึงแม้จะได้รับการแกะสลักสวยงาม อลังการเพียงใด ยังไงก็ต้องนำมาจุดไฟ ให้ส่องแสงสว่าง เมื่อจุดแล้วผลสุดท้ายก็ไหม้มอดกลายเป็นเถ้าธุลี เพราะฉะนั้นการดำรงชีวิตทำมาหากิน ก็จงทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพียรพยายาม มีความอดทนอดกลั้น อย่าไปเบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบใคร ทั้งความคิดและการกระทำของตน เทียนไขตั้งเอาไว้ไม่ได้ใช้ จะตั้งอีกสักกี่ร้อยปี เทียนไขก็ยังอยู่ แต่คนเรามีชีวิตอยู่ได้ตามอายุขัย สักวันก็ต้องจากโลกนี้ไป ตามวาระที่ถูกกำหนดมา ต่างจากเทียนไขที่ตั้งไว้ไม่ได้จุดไฟ